สวัสดีค่ะ โค้ชสิตามาแล้ว เย่เย่นะคะ วันนี้ใจความสำคัญนะคะ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะอ่านะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ครอบครัวของ เสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุก by โค้ชสิตาค่ะ เย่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  นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่พวกคุณนะคะ เป็นวันที่ใครหลาย ๆ คนเขาเลือกที่จะทำอย่างอื่นกัน แต่พวกคุณนะคะ คือหนึ่งนะคะใน flow ของจักรวาลคุณเลือกที่จะสำเร็จนะคะ วันนี้นะคะโค้ชมากับลำแสงของจักรวาลอีกแล้วนะคะ แน่นอนนะคะ จักรวาลเขาเป็นป๊าป๊าของโค้ชนะคะเขาก็จะโอบกอดโค้ชได้ตลอดเวลานะคะ แล้วเขาก็มอบความรักความเหลือเฟือ ความมั่งคั่งในทุกๆด้านให้กับโค้ชนั่นเองนะคะ พวกคุณก็อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกัน โอเคไหม เราคือ mastermind ค่ะ เราคือลมใต้ปีกค่ะ โค้ชพร้อมจะสนับสนุนพวกคุณนะคะ ให้โบยบินค่ะ ไปสู่เป้าหมายของคุณนะคะ หากใครนะคะ ฟังโค้ชนะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันนี้โค้ชมั่นใจค่ะว่าคุณนะ มีชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้ว บันทึกที่โค้ชได้ทำไว้ให้คุณตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดโค้ชได้กลับมาอ่านเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องราวนะคะ ในวันที่หนึ่งเนี่ยมีคนเข้ามานะคะ ขอบคุณ ขอบคุณโค้ชนะคะ บางคนเกือบจะฆ่าตัวตาย อืม บางคนรู้สึกว่าชีวิตไม่มีทางออกเลย บางคนรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยไม่เคยห่วงตัวเองเลย มีแต่ทำร้ายตัวเอง แต่หลังจากที่ได้ดูคลิปของโค้ชไปในวันที่หนึ่ง หลายๆคนนะคะ inbox มาขอบคุณ หลายๆคนค่ะ inbox มาขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจ โค้ชดีใจนะคะ ที่พวกคุณนะ ได้เอาไปทำ มีใครหลายคนบอกกับโค้ชว่าโค้ชเหมือนแสงสว่างดวงใหม่ให้กับเขา โค้ช รู้สึกอิ่มเอมใจ แต่สิ่งที่มากกว่าเหนือสิ่งอื่นใดคุณรู้ไหม คืออะไร คือการที่พวกคุณ ได้ตื่นรู้ค่ะ คุณได้รู้คุณค่าของตัวคุณค่ะ คุณได้ปลดพันธนาการค่ะ คุณได้ปลดพันธนาการของตัวคุณ คุณได้คืนชีวิตชีวาให้กับร่างกายคุณค่ะ นั่นคือบทเรียนวันที่หนึ่ง คุณมีพลังจากการที่คุณรู้จักขอโทษและขอบคุณตัวคุณ บทเรียนที่หนึ่งนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญมาก ใครที่จะอยากเรียนรู้อะไรก็ตามโค้ชอยากให้คุณเริ่มต้นในวันที่หนึ่ง เพราะวันนี้การต่อสู้กับคนอื่นมันไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกค่ะ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือการที่คุณต้องสู้ กับความคิด และหัวใจของคุณ ซึ่งวันที่หนึ่งนะคะ โค้ชได้ปล่อยพลังให้คุณได้อย่าง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโค้ชมั่นใจว่าหลายๆคนเปลี่ยนชีวิตจากคลิปนี้นะคะ น้องพรนะคะ น้องพร น้องพรบอกว่าคลิปเนี้ยหนูดูแล้วหนูปลดล็อกเลยนะคะแล้วเขาก็ไลฟ์สดนะคะเรามีกลุ่มนะของครอบครัวของ Stone Perfume นะคะน้องก็ร้องไห้นะคะบอกว่าปลดล็อกเลยไม่เคยทำมาก่อนปกติอารมณ์ฉุนเฉียวมากโมโหปี๊ดป๊าดง่ายนะคะก็รู้สึกใจเย็นลงหลังจากดูคลิปในวันที่หนึ่งหลายๆคน inbox มาเป็นแบบนี้นะมีหลายๆคนที่ปี๊ดป๊าดปูดเบิร์ดนะคะเมื่อก่อนโค้ชก็เคยเป็นแบบนั้นนะคะโอ้โหอารมณ์นี่ต้องอันดับหนึ่งเลยนะตั้งที่อารมณ์ก่อนเสมอนะคะคุณกิ๊ฟบอกว่าวันที่หนึ่งน้ำตาไหลเลยค่ะหลายๆคนนะคะเป็นแบบนั้นแต่มันเป็นน้ำตาของการตื่นรู้ค่ะ เป็นน้ำตาของการตื่นรู้ค่ะคุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไรค่ะคุณไม่รู้ว่าคุณจะเรียกพลังจากไหนคุณไม่รู้ค่ะว่าตัวคุณเนี่ยมันมีคุณค่าขนาดไหนคุณไม่รู้หรอกค่ะเจ้าเด็กน้อยในตัวคุณเนี่ยเขารอคุณมานานแค่ไหน คุณแค่ไม่รู้ค่ะคุณไม่ได้ผิดค่ะแต่คุณแค่ไม่รู้ เมื่อคุณนะคะได้ทำการ แบบที่โค้ชบอกคุณในวันที่หนึ่งพวกคุณหลายๆคนนะคะก็ได้ปลดเปลื้องพันธนาการนั้นพร้อมกับสร้างเป้าหมายใหม่ๆนะให้กับชีวิต ซึ่งหลายๆคนก็ inbox มาบอกมาบอกโค้ชนะในผลลัพธ์ที่เขาได้นะชีวิตครอบครัวที่มีความสุขขึ้นกล้าที่จะขอบคุณนะลูกเออขอบคุณสามีมองทุกเรื่องดูมีความสุขไปหมดค่ะโค้ชขาหลายๆคน inbox มาแบบนี้นะคะสิ่งที่โค้ชดีใจมากกว่าการที่คุณมาขอบคุณโค้ชคือการที่คุณได้เอาไปทำคุณกำลังส่งมอบ ขอพูดคำครูรุ้งเลยนะคะเมล็ดพันธุ์ที่ดีนี้นะคะ ให้กับใครอีกหลายๆคน สังคมครอบครัวเป็นสังคมใหญ่นะในประเทศไทยเริ่มจากจุดเล็กๆในครอบครัว พลังความสุขของคุณมันจะล้นออกนอกหน้าต่างบ้านมันจะล้นออกนอกประตูบ้าน วันนี้นะคะคุณอยากได้ความรักจากใครแต่คุณยังรักตัวเองไม่เป็น ไม่มีทางค่ะฉะนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในวันที่หนึ่งที่โค้ชบอกคุณคือการที่คุณต้องรักตัวเองค่ะคุณต้องกล้ายอมรับที่จะขอโทษตัวเองค่ะเมื่อคุณเป็นแบบนั้นแล้วพลังในตัวคุณมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาและมหาศาล สำคัญมากกว่านั้นนะคะคือการที่คุณต้องรู้จักการขอบคุณตัวคุณค่ะในทุกเช้าค่ำ ขอบคุณบ่อยนึกได้เมื่อไหร่ขอบคุณเลยโค้ชเป็นอะไรที่ขอบคุณตัวเองเกือบทั้งวัน <laughs> หลังจากวันที่หนึ่งผ่านไปนะคุณก็จะมีวิธีการที่คุณจะรู้แล้วว่าคุณจะต้องขอบคุณคุณจะต้องทำยังไงนะในวันที่สอง สาม สี่ สิ่งที่คุณจะต้องเจอเมื่อคุณเจอคนดับฝันคุณต้องทำยังไงโค้ชก็บอกคุณหมดวิธีการเรียกพลังในตัวคุณขึ้นมาโค้ชก็บอกคุณในวันต่อๆมาในเรื่อยๆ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 นะถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ฟังโค้ชนะคะและคุณจะรู้ค่ะว่าสิ่งที่โค้ชปรารถนาดีให้คุณนั้นเป็นสิ่งที่ โค้ชตั้งใจ โค้ชจงใจสร้างพวกคุณ ให้พวกคุณเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วให้ยอดเยี่ยมยิ่งยิ่งขึ้นอีก โค้ช ถือว่าเป็นดิน ดินที่เป็นดินอันยอดเยี่ยมค่ะ ที่รอจะเพาะพันธุ์เมล็ดพันธุ์อย่างพวกคุณให้เจริญเติบโตและงอกงาม คุณจงเรียนรู้และทำซ้ำในบทเรียนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบ และคุณมาดูบทสรุปนะคะว่าสิ่งที่โค้ชกำลังจะบอกคุณต่อจากนี้ไปมันคือบทสรุป ของการโปรแกรมจิตพิชิตเงินล้านค่ะ บางคนค่ะโปรแกรมโปรแกรมกูทำได้กูยอดเยี่ยมกูยิ่งใหญ่ค่ะ แต่ไอ้กูเนี่ยไม่เคยเลยค่ะที่จะขอโทษตัวเองไม่เคยเลยค่ะที่จะให้พลังตัวเองแบบจริงๆรู้สึกเข้มแข็งแต่มันเข้มแข็งแบบไม่สุดนั่นแหละค่ะคุณแค่กลับไปขอโทษตัวเอง และคุณขอบคุณร่างกายคุณเมื่อนั้นคุณจะมีพลังตลอดเวลาโค้ชเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยหมดพลังไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับโค้ชโค้ชมักจะไปต่อได้เสมอโค้ชมักจะไปต่อได้เสมอ สวัสดีค่ะพี่มิ้งค่ะ อ่า นะคะ เมื่อคุณรู้แล้วนะคะว่าคุณต้องทำยังไงคุณให้พลังตัวคุณเสร็จแล้วนะคุณจงลงมือทำค่ะกับเป้าหมายที่คุณตั้งเมื่อคุณต้องเจอพบเจออุปสรรคต่างๆนะคุณตั้งเป้าหมายด้วยแรงด้วยปรารถนาของคุณแล้วคุณจงลงมือทำสร้างเสกเนรมิตในสิ่งที่คุณอยากจะได้ คุณต้อง action ค่ะคุณต้องลงมือทำค่ะโค้ชไม่ได้ให้คุณทำหักโหมค่ะ โค้ชให้คุณทำสม่ำเสมอค่ะเมื่อคุณทำสม่ำเสมอซ้ำแล้วซ้ำอีกใครที่เอาไปทำร้อยเปอร์เซ็นต์คุณก็ต้องได้ผลลัพธ์ร้อยค่ะใครที่เอาไปทำสามร้อยเปอร์เซ็นต์คุณก็ต้องได้รับผลลัพธ์สามร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะโค้ชเนี่ยเป็นคนที่พูดเข้าใจง่ายและคุณเอาไปลงมือทำได้ทันทีบทสรุปของโค้ชนะคือการที่ก่อนที่คุณจะตั้งเป้าหมายคุณต้องขอบคุณตัวเอง ขอโทษนะถ้าเกิดคุณเผลอคิดลบขอโทษหากคุณมีแว็บหนึ่งที่รู้สึกไม่ดีขอโทษเสร็จแล้วคุณขอบคุณค่ะและใส่พลังงานค่ะใส่เป้าหมายใส่สิ่งที่คุณอยากจะเป็นค่ะใส่ใส่ใส่โปรแกรมตัวเองใส่โปรแกรมจิตคุณในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นและจงโฟกัสค่ะโฟกัสค่ะเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาเท่านั้น หากเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเผลอค่ะคุณเผลอค่ะเผลอไปดูในสิ่งที่คุณไม่ต้องการค่ะเผลอไปรับฟังสิ่งที่คุณไม่ได้อยากได้ค่ะคุณจงดึงสติตัวคุณกลับมาค่ะและโปรแกรมตัวเองเข้าไปใหม่ค่ะ ว่าเมื่อกี้ไม่เอาหนอลืมตัวหนอไม่เป็นไรหนอเอาใหม่เอาใหม่ฉันยอดเยี่ยมฉันสุดยอดเธอคือผู้ยิ่งใหญ่เธอสำเร็จได้ ฉันเห็นอย่างทะลุปลุกโป่งว่าฉันเนี่ยคือคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกฉันเห็นอย่างทะลุปลุกโป่งว่าฉันนี่แหละคือคนที่มีรายได้เดือนละล้านคุณต้องใส่โปรแกรมให้คุณค่ะขอบคุณนะสติของฉันเนี่ยที่ดึงฉันมาใช้พลังของการขอบคุณค่ะเพื่อเพิ่มนะคะให้คุณค่ามันยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นอ่า เมื่อคุณต้องการให้สิ่งไหนบังเกิดและปรากฏอย่างชัดเจนคุณจงใช้พลังการขอบคุณเข้าไปแทรกซึมด้วย การขอบคุณเปล่าๆกับการสำนึกรู้คุณต่างกันการสำนึกรู้คุณเป็นอีกหนึ่งเลเวลค่ะ ขอบคุณนะกับสำนึกรู้คุณนะสำนึกรู้คุณเป็นอีกหนึ่งเลเวลค่ะที่มันจะมากกว่าการขอบคุณค่ะมันจะรู้สึกแบบเต็มหัวจิตหัวใจขอบคุณไปแล้วแบบแอบมีน้ำตาซึมแอบมีความขนลุกแอบมีความแบบ ศรัทธาอย่างแรงกล้า นั่นแหละค่ะคือการสำนึกรู้คุณที่สำคัญมากกว่านั้นโค้ชต้องขอบคุณพวกคนทุกคนนะที่มาเป็นหลักฐานยืนยันว่าสิ่งที่โค้ชทำมันยอดเยี่ยมสิ่งที่โค้ชทำมันยิ่งใหญ่สิ่งที่โค้ชทำมันกำลังเป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยอย่างเจิดจ้า คุณคือครอบครัวของโค้ช คุณคือคนกลุ่มแรกที่ร่วมเจริญเติบโตไปพร้อมกับโค้ช เพจนี้นะคะโค้ชเพิ่งเปิดได้ยี่สิบกว่าวันแต่พวกคุณก็เข้ามาดู เข้ามาชื่นชม เข้ามาบอกถึงผลลัพธ์ของคุณ โค้ชรอนะคะโค้ชรอดูนะคะความสำเร็จของพวกคุณอยู่ คุณไม่ต้องมาตอบแทนโค้ชด้วยอะไรโค้ชไม่ได้อยากได้นะคะโค้ชไม่ได้อยากได้อะไรจากคุณ โค้ชอยากให้คุณนะคะช่วยสำเร็จให้โค้ชดู คุณโค้ชอยากให้คุณสำเร็จเป็นหลักฐานตัวเป็นๆมายืนยันค่ะว่าเรียนกับโค้ชสิตาแล้วดีจริงๆชีวิตเปลี่ยนจริงๆชีวิตครอบครัวดีขึ้นจริงๆเงินในกระเป๋าสตางค์เนี่ยโค้ชมันหาง่ายจริงๆโค้ชขาธุรกิจหนูรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากเลยค่ะตั้งแต่รู้จักโค้ชโค้ชขาของไม่พอขายแล้ว โค้ชขาหนูมีความสุขมากเลย โค้ชขาหนูได้ไปเมืองนอกอย่างที่หนูอยากไปแล้วค่ะ โค้ชขาหนูมีเงินเก็บแล้ว นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่โค้ชอยากได้จากคุณ โค้ชมั่นใจนะคะว่าโค้ชสร้างตำนานยี่สิบเอ็ดวันนี้นะคะโดยที่คุณเนี่ยเรียนรู้หน้าเพจฟรีได้แบบซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีปัญหาให้คุณปิ๊งแวะและนึกถึงโค้ชนะคะ โค้ชอยู่กับคุณตรงนี้ อยู่กับคุณตลอดเวลา ทุกครั้งที่คุณมีปัญหานะ คุณจงเปลี่ยนมุมมองค่ะ บนโลกนี้ไม่ได้มีเราคนเดียวที่มีปัญหา เพียงแต่เรามีสติ และรู้เท่าทันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโฟกัสปัญหา เมื่อนั้นเราจะยิ่งดึงดูดและขยายมัน เมื่อคุณมีสติแล้วนะคะ คุณเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนคลื่นส่งสัญญาณของคุณนะคะ มาดูโค้ชดูครูรุ้ง ดูครูบัณฑิต คุณกำลังจะ เคลียร์จิตเคลียร์ใจตัวคุณ และคุณกำลังดึงตัวคุณให้อยู่ใน flow ของจักรวาล อยู่ใน flow ของจักรวาลนะ เพลงบรรเลงเป็นเพลงของสวรรค์ เป็นเพลงของจักรวาล ถ้าคุณอยู่กับโค้ชมาตลอด คุณจะเห็นนะว่าโค้ชเปิดตลอด เมื่อก่อนโค้ชก็ฟังไม่เป็นหรอกค่ะ เพลงคลาสสิก เพลงบรรเลง แต่เมื่อครูรุ้ง ครูของโค้ชนะคะ บอกนะคะ และครูบัณฑิตก็ย้ำอีกทีนะคะว่า เพลงบรรเลงเนี่ยมันเป็นเพลงที่โปรแกรมจิตนะคะ เชื่อมต่อกับจักรวาลได้โดยตรง แค่นั้นเองค่ะ โค้ชไม่ต้องหาหรอกค่ะ ไม่ต้องไป search ดูหรอกค่ะว่า ไอเพลงบรรเลงมันกำเนิดมายังไง โค้ชไม่สนใจค่ะ โค้ชรู้แต่ว่าโค้ชฟัง เพื่อให้ชีวิตโค้ชดีขึ้น ถ้าคนสำเร็จบอกอะไรโค้ชจะเชื่อทั้งหมด โดยไม่มีต่อมเอ๊ะค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังเอ๊ะอยู่ โค้ชอยากบอกคุณว่าปล่อยวาง ปล่อยวางนะ ปล่อยวางมัน เพราะไอ้สิ่งที่เราเคยเอ๊ะอะเอ๊ะ มันอยู่กับเรามานานแล้ว แล้วเราก็ไม่ไปไหน เราเรียนเยอะกันมากบางคนนะคะ เรียนเยอะหลายครูหลายโค้ชนะคะ ไม่ไปไหนเลย ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ วันนี้โค้ชอยากให้คุณนะคะ จูนตัวเองให้ตรงคลื่นกับกับครูหรืออาจารย์ด้วย เมื่อคุณรับรู้แล้วว่าคุณจะสวมการเป็นแบบคนคนนั้น คุณจงเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจ เหมือนที่โค้ชสิตาเชื่อครูรุ้ง เชื่อแบบไม่มีเงื่อนไข เชื่อและพร้อมจะเปลี่ยนไปในแบบที่เราอยากจะเป็น ครูทุกคนล้วนแล้วแต่อยากให้ศิษย์ได้ดี เดือนนี้เป็นเดือนครู เป็นเดือนวันครูนะ โค้ชอยากให้คุณสำนึกรู้คุณนะ ในบุญคุณของครูบาอาจารย์นะคะ ที่ทำให้คุณมีวันนี้ขึ้นมา ความรู้พรั่งพรูที่โค้ชเคยร่ำเคยเรียนมา สรรพวิชาทุกวิชาของโค้ชมันได้วิ่งเข้ามาหาโค้ชว่าโค้ชจะมาบอกอะไรคุณ โค้ชจะมาบอกอะไรคุณ โค้ชจะมาบอกอะไรคุณ มันเป็นสมองสุดอัจฉริยะมาก ซึ่งมันจูนแบบ จูนได้เร็วมากนะ โค้ชแค่คิดถึงพวกคุณนะคะ เรื่องราวจะมาให้โค้ชเป็น pattern เลยนะ ว่าโค้ชควรจะบอกอะไรพวกคุณ และหลายๆคลิปนะคะ ก็มักจะโดนใจหลายๆคน จริงไหม อย่าลืมนะคะ กลับไปขอบคุณตัวคุณนะ ตั้งเป้าหมายเห็นภาพรู้สึกสัมผัสนะคะ และเมื่อคุณต้องลงมือทำเป้าหมายของคุณ ระหว่างทางที่คุณจะเจออะไรก็ตาม ให้คุณรู้อย่างหนึ่งเลยว่าคุณต้องสนุกและมีความสุขไปกับมัน ยิ้ม มีความสุข จักรวาลชอบความสุข จักรวาลชอบความสนุก จักรวาลชอบความเร้าใจ จักรวาลชอบคนยิ้มเก่งๆ จักรวาลชอบคนคิดน้อยๆ จักรวาลชอบคนที่ลงมือทำเยอะๆ จักรวาลชอบคนที่มีความสุขจริงๆ โอเคไหม พี่ปีดาวันนะคะจริงค่ะมันโดนใจทุกครั้งที่ได้ฟังโค้ชดีใจนะโค้ชดีใจมากเลยนะคะพี่ก้อยบอกเรียนหลายอาจารย์สุดท้ายหลายๆคนคือบทสรุปแค่หนึ่งเดียว คิดให้น้อยสนุกให้มากใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะวันนี้นะโค้ชมั่นใจว่าเนื้อหาที่โค้ชได้บอกพวกคุณไปตั้งแต่วันที่หนึ่งนะถึงวันที่ยี่สิบมันครบถ้วนมันสมบูรณ์ค่ะมันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วมันเป็นตำราเล่มหนึ่งนะที่คุณสามารถแชร์เมื่อไหร่ คุณช่วยคนได้เมื่อนั้นเมื่อไหร่ที่คุณอยากได้รับเรื่องราวข่าวดี คุณจงแชร์เรื่องราวข่าวสารดีๆให้กับผู้คนซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า โค้ชรักคุณมากโค้ชทำคอร์สยี่สิบเอ็ดวันนี้แบบไม่รู้จักเหน็ด ไม่รู้ไม่รู้จักเหนื่อย มีหลายๆคนนะคะถามว่าทำไมโค้ชถึงยังไม่เก็บเงินนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า คอร์สเนี้ยยี่สิบเอ็ดวันนี้มันเป็นคอร์สของการ การให้ โค้ชรู้สึกว่ายี่สิบเอ็ดวันของโค้ชครั้งนี้เป็นเป็นคอร์สการกุศลเป็นคอร์สเปิดตัวเป็นคอร์สที่โค้ชอยากให้ใครหลายๆคนเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตโค้ชอยากได้อะไรรู้ไหมโค้ชอยากได้ความเชื่อจากพวกคุณ อยากได้ความเชื่อใจความไว้วางใจค่ะว่าการที่คุณนะจะลงคอร์สต่อๆไปของโค้ชสิตา มั่นใจเหลือเกินค่ะว่าโค้ชพาคุณไปสำเร็จถึงเป้าหมายอย่างแน่นอน ทุกคลิปของโค้ชนะคะโค้ชปล่อยแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ปล่อยแบบไม่กลัวเสียงแหบปล่อยแบบไม่กลัวเลยไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ อยากให้คุณได้อยากให้คุณมีอยากให้คุณเป็นอยากให้คุณใช้กฎจักรวาลเป็นอยากให้คุณทำกฎดึงดูดกฎของแรงดึงดูดได้สำเร็จอยากให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปแบบเร็วที่สุดเราไม่รู้จักกันแต่วันนี้คุณคือครอบครัวของโค้ชค่ะ คุณคือหนึ่งในครอบครัวของโค้ชค่ะคุณคือสุดที่รักของโค้ชค่ะ คุณคือคนนะคะกลุ่มแรกคุณคือลูกศิษย์กลุ่มแรกค่ะ ที่โค้ชคลอดคุณออกมาด้วยความรัก และความปรารถนาดี อืม โค้ชรู้ค่ะ ว่าคุณรับรู้ค่ะ ว่าสิ่งที่โค้ชทำนะคะโค้ชให้ ให้แบบสุดจิตสุดใจเช่นกัน และโค้ชก็รู้ค่ะ ว่าคุณกำลังมีชีวิตที่เจริญเติบโตและมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้น โค้ชจะพาพวกคุณนะไปถึงฝั่งในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะโค้ชเองเคยรู้ค่ะว่าความลำบากมันเป็นเช่นไรเพราะโค้ชเองนะคะก็เคยเกิดไม่ใช่ก็เคยหรอกเกิดมาในครอบครัวนะคะที่มีฐานะยากจนนะคะกางเกงในโค้ชยังไม่มีจะใส่เลย มันจนขนาดนั้นล่ะค่ะ แต่สิ่งที่โค้ชรู้อย่างเดียวนะคะตั้งแต่วัยเด็กโค้ชรู้แต่ว่าโค้ชมีความฝันอันยิ่งใหญ่ โค้ชชอบช่วยเหลือสังคมมาตั้งแต่เด็กๆนะคะแมวรถชนตายนะคะโค้ชยังวิ่งไปเก็บศพเลย <laughs> สงสารนะคะ โค้ชมักจะชอบสอนคนตั้งแต่เล็กๆนะคะสอนให้เขา นั่งสมาธิบ้างทำอะไรบ้างนะคะ แต่โค้ชไม่รู้ว่าทำไมโค้ชถึงเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กๆนะคะและโค้ชนะคะเพิ่งมาตื่นรู้ หลังจากที่โค้ชได้ทำเพจนี้ โค้ชไม่แปลกใจเลยนะคะที่ระยะเวลาแค่ยี่สิบกว่าวันคนเข้ามาติดตามเพจโค้ชได้วันนี้ก็ สี่พัน กว่าคน มันเพิ่มขึ้นจากค่าเฉลี่ยเดิมนะคะตอนแรกโค้ชเปิดเพจเป็นชื่อโค้ชเฉยๆนะคะยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะคะหลังจากที่โค้ชเปิดเพจสร้างคุณค่าไปเนี่ยคนเพิ่มขึ้นยี่สิบกว่าวันพันคน โค้ชดีใจที่พวกคุณเป็นส่วนหนึ่ง โค้ชดีใจที่พวกคุณมาเป็นครอบครัวเดียวกับโค้ชนะคะ อืม วันนี้นะคะพวกคุณจงออกไปเป็นแสงสว่างคุณจงเชื่อใจในตัวคุณ เชื่อ ว่าคุณคือคนพิเศษค่ะ คุณคือคนพิเศษของจักรวาลค่ะ คุณคือคนพิเศษของจักรวาลค่ะ หลังจากจบ ยี่สิบเอ็ด วันนี้ดูซ้ำบ่อยๆตราบเท่าที่ใจคุณปรารถนาโค้ชได้สร้างตำนานบทบทหนึ่งมหากาพย์บทหนึ่งนะคะให้กับคุณค่าบนโลกนี้แล้วโอเคส่งทุกคนนะคะไปสู่อ้อมกอดของจักรวาลค่ะ เชื่อมั่นค่ะเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจจักรวาลอยู่ข้างเราเสมอค่ะ Love you ไปแล้วนะ รักจ้ารัก วันนี้สนุกใช่ไหม <laughs>